อย่างที่เห็นเนาะสเปคของตัวกล้องตัวนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลย แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่าย น้ำหนักเบานะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่า หรือว่าเป็นสายแบบยิงเชิงสันทนาการ ยิงเร็ว ยิงไว ยิงเพจ หกสิบ เมตร ต่อไปก็จะเป็นระยะ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ สวัสดีครับ ผมทุย Buffalo Man นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำกล้องอีกตัวหนึ่งให้กับพี่น้องสมาชิกทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็ต้องบอกเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนเนาะสำหรับเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำให้กับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่า แล้วก็เป็นสายที่แบบว่ายิงเพจหรือว่ายิงเป้าในแนวแบบ tactical นะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหมาะมากเลยเนาะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมีขนาดเล็กมาก แล้วก็น้ำหนักเบามากนะครับ แล้วเหมาะกับการยิงแบบเร็วหรือว่ายิงไวนะครับ มาดูกัน นี่เจ้ากล้องอ่าผิดด้าน <laughs> เป็นตัวของ Discovery นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น WG หนึ่งจุดห้า ห้า คูณ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นกล้องยิงเร็วอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากนำเสนอมากๆเลยในวันนี้นะครับ มาดูกัน อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแกะตัวกล้องให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างด้านในนะครับ นี่ ก็จะมีตัวกล้องเนาะ แล้วก็คู่มือผ้าเช็ดเลนส์ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนี่เห็นไหม หมุนรอบๆนะ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวกล้องสั้นตัวนี้ ดับเบิลยู จี ถอดฝาออกก่อน ฝาจะเป็นฝาสปริงนะครับ หัวแล้วก็ท้ายเลยเนาะ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวกล้องขออนุญาตโชว์เรื่องของความยาวแล้วก็น้ำหนักกันเลย อันดับแรกมา ความยาวตัวกล้องนะครับ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ เก้า นิ้วกว่าๆ เกือบๆ สิบ นิ้วนะครับ ไม่ถึง สิบ นิ้วดีเนาะ แล้วก็เรื่องของเจ้าตัวน้ำหนัก เห็นไหม เบามาก สองร้อยเจ็ดสิบหก กรัมนะครับ สองขีดปลายๆ ไม่ถึง สาม ขีด อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลย เป็นกล้องยิงเร็วที่น้ำหนักเบามากนะครับ ตัวนี้จะช่วยเรื่อง ลดภาระ ลดน้ำหนักในการแบกของพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายเดินสายแบกกันได้เยอะมากเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวกล้องนะครับ ตัวหน้าสุดจะเป็นเลนส์นะครับ เลนส์ขนาด ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวท่อของเขาเนี่ยจะเป็นท่อขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวปรับบนล่างกับซ้ายขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับในเนาะ เวลาที่เราจะปรับก็คือต้องถอดฝาออกแบบนี้นะครับจะเจอตัวปรับ อ่าเห็นไหมทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาจะเป็นปรับในเหมือนกันนะครับอันนี้ขออนุญาตไม่ถอดให้ดูแล้วกันเนาะ กระเถิบมานะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของกำลังซูมเนาะกำลังซูมเนี่ยจะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับสองเท่าสามเท่า สี่เท่าแล้วก็ห้าเท่าก็คือระยะสูงสุดของเขาเลยนะครับ พิเศษอีกนิดนึงตัวนี้เห็นไหมตัวนี้จะเป็นตัวช่วยปรับนะครับหรือว่ากันลื่นก็คือใช้นิ้วเนี่ยสามารถดันปรับแทนการจับเจ้าตัวนี้ได้นะครับกันลื่นนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เขาออกแบบหรือว่าดีไซน์มาให้ใช้งานง่ายขึ้นสักนิดนึงเนาะแล้วก็กระเถิบมาด้านหลังสุดนะครับตัวนี้จะเป็น เรื่องของเจ้าตัวเลนส์ปรับระยะสายตานะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวเนาะให้ปรับเป็นบวกไว้นะครับ ปรับไล่ขึ้นเรื่อยๆนะครับตามความคมชัดของสายตาเราเลยแต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาเนี่ยผมแนะนำให้ปรับเป็นลบต่ำสุดไว้นะครับก็คือปรับให้ติดตัวกล้องแบบนี้เลยเพราะว่าเวลาผมใช้งานผมก็จะปรับลบตลอดนะครับสายตาผมปกติมากอ่ะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วขออนุญาตโชว์เจ้าตัวเส้นเล็งกันนี่ สำหรับเส้นเล็งนะครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรูปให้ดูแยกต่างหากเนาะเจ้าตัวเส้นเล็งเขา อ่ะนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเจ้ากล้องตัว WG หนึ่งจุดห้า ห้าคูณยี่สิบสี่ นะครับก็อย่างที่เห็นเนาะสเปคของตัวกล้องตัวนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยแล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายน้ำหนักเบานะครับก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันเหมาะกับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายล่าหรือว่าเป็นสายแบบยิงเชิงสันทนาการยิงเร็วยิงไวยิงเพจอันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะหรือว่าจะยิงแบบแนว tactical นะครับ แต่ขออนุญาตย้ำนิดนึงเนาะสำหรับพี่น้องสมาชิกที่เป็นสายเป้านะครับโดยเฉพาะประเภทที่ยิงเอากลุ่มหรือว่าเอาความละเอียดเนี่ยตัวเนี้ย <coughs> บอกตรงๆนะผมไม่แนะนำเพราะว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้มันมีกำลังซูมที่ค่อนข้างต่ำนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าไปจนถึง ห้า เท่าถ้าจะเล่นงาน สายเป้าหรือว่าสายแบบว่ากลุ่มละเอียดอันเนี้ยติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมมีตัวอื่นแนะนำให้เนาะอย่างที่เห็นไปว่ากำลังซูมหรือว่าตัวสเปคกล้องเนี่ยเขาค่อนข้างเล็กนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมาะกับงานพวกละเอียดหรือว่างานปานีตนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาพี่น้องสมาชิกทุกท่านเนาะไปดูกันที่สนาม ผมจะขออนุญาตโชว์ในระยะไกลๆบ้างสักสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็เจ็ดสิบนะครับก็หลายระยะหน่อยเนาะแต่ว่าจะเป็นแนวแบบว่ายิงเร็วหรือว่ายิงไวให้ดูกันนะครับไป
สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ชอบเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์แบบนี้ ไม่อยากจะพลาดการอัปเดตใหม่ๆจากผม ผมแนะนำให้กดการติดตาม นะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง หลังจากนั้นกดคำว่าทั้งหมด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็จะได้รับข่าวสารหรือการอัปเดตใหม่ๆจากผมอยู่ตลอด และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ
ครับก็ตอนนี้ผมทำการประกอบตัวกล้องเนาะเข้ากับตัวปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับเห็นไหมค่อนข้างที่จะ เล็กกระทัดรัดนะครับพกพาง่ายเลยใช้งานก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับส่วนตัวเป้าเนี่ยวันนี้ผมจะขออนุญาตโชว์ในระยะไกลๆหน่อยเนาะเป็นระยะเจ็ดสิบเมตรตัวนู้นเลยนะครับเป็นเป้าเพจเหล็กหรือว่าเป้าตัวคนนะครับอันนี้คือไกลที่สุดแล้วแล้วก็กระเถิบลงมาตัวนี้จะเป็นหกสิบเมตร ก็เป็นเป้าตัวคนเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกระยะหนึ่งตรงนี้จะเป็นเนินเขาเล็กๆเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเป้าเพจสามนิ้วนะครับระยะอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเมตรเนาะส่วนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์เป็นกลุ่มกับเป้ากระดาษตรงนู้นระยะห้าสิบเมตรนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะขออนุญาตโชว์กำลังการซูมให้ดูก่อนตั้งแต่กำลัง หนึ่งจุดห้า เท่านะครับไปจนถึงห้าเท่าเลยตัวนี้ มาดูกัน อันดับแรกนะครับตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งเท่าเนาะ สองเท่า สามเท่า สี่เท่า แล้วก็ห้าเท่านี่ระยะสูงสุดของเขาเลยเห็นไหม ก็ยังโฟกัสได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคุณภาพของการซูมเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มยิงกันเลยไป เดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะขออนุญาตโชว์เป็นตัวเป้าใหญ่เลยแล้วกันเนาะระยะหกสิบเมตรนะครับอันนี้ยืนยิงให้ดู ดูการโฟกัสของเจ้าตัวกล้องเนาะว่ามันค่อนข้างที่จะ ไวแค่ไหนนะครับ หกสิบเมตร ต่อไปก็จะเป็นระยะเจ็ดสิบเมตรนะครับ สุดไปหนึ่ง <laughs> นะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะขออนุญาตโชว์เป็นระยะ ห้าสิบเมตรแล้วกันเนาะ ระยะนี้อ้อโทษทีสี่สิบห้าเมตรนะครับระยะนี้เป็นตัวเป้าเพจเหล็กสามนิ้วนะครับเนื่องจากเป้าเป็นตัวเล็กเนี่ยผมจะขออนุญาต นั่งยิงแล้วกันเนาะเพราะว่ามือผมเนี่ยมันไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะครับมาดูกัน อ้าวหมด บรรจุ สุดท้ายแล้ว ว่าเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายเป้าที่ผมจะโชว์นะครับเป็นเป้าระยะไกลที่สุดนะครับแล้วก็เป็นเป้ากระป๋องสเปรย์เนาะ เจ็ดสิบเมตร พัวเข้าไปน่าจะเฉียวๆ มาสุดท้ายแล้วนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตโชว์เป้าแบบละเอียดในระยะประมาณห้าสิบเมตรนะครับอันนี้จะโชว์กลุ่มให้ดูเนาะ อาจจะกลุ่มไม่ดีเท่าไหร่เนาะให้ดูที่โฟกัสกล้องแล้วกันนะ ดูความคมชัดของเขา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าตัวกล้อง WG หนึ่งจุดห้าขีดห้าคูณยี่สิบสี่นะครับตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเหมาะกับการใช้งานที่เขาเรียกว่าอะไรนะสายล่าเนาะอย่างแรกเลยแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยถ้าเป็นประเภทยิง straight หรือว่ายิงพวกเพจนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับ แต่แต่นะถ้าพี่น้องสมาชิกท่านใดต้องการเอาไปยิงในระยะไกลๆแบบเป้าละเอียดอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับตัวนี้จะเหมาะกับการยิงเร็วแล้วก็ยิงไวอย่างที่ผมทำให้ดูเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวกล้องตัวนี้เนาะ สนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อย่างอื่นเช่นขาทรายหรือว่าเป็นพวก scope cam ก็มีให้บริการหรือว่าจะเป็นกล้องรุ่นอื่นเนาะก็มีให้บริการเหมือนกันเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับดูคลิปกันจบแล้วใช่ไหมครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการสั่งสินค้าผมแนะนำให้กดสามเหลี่ยมด้านล่างหน้าจอของท่าน หลังจากนั้นจะมีเบอร์โทรติดต่อและลิงก์ไลน์ของผมแสดงขึ้นมา หากท่านต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรตามเบอร์ที่แสดงไว้ได้เลยครับ หรือถ้าท่านจะพูดคุยกับผมทางไลน์ก็สามารถกดที่ลิงก์ไลน์ได้เลยครับ หลังจากนั้นกดเปิด เพียงเท่านี้เองครับท่านก็สามารถเป็นเพื่อนและพูดคุยกับผมในไลน์ได้แล้ว สำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ต้องการติดตามผมในเรื่องของ Facebook ส่วนตัวหรือว่า Facebook Fanpage ก็สามารถพิมพ์หาได้ตามนี้เลยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ